ท่านคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ผู้เกษียณอายุราชการของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ รวมถึง อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรน้อมจิตสุทธิบุตรนะครับ ที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ แล้วก็ท่านผู้เกษียณอายุราชการนะครับ รองศาสตราจารย์สุนีสหัสโพนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์พจนีบุญนานะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ขออนุญาต แจ้งของที่ประชุมว่าจะเป็นการมอบโล่นะครับ แล้วก็มอบเข็มของข้าราชการพลเรือนดีเด่นรวมกันเลยของในภาพรวมของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ขอเป็นในส่วนของผู้เกษียณอายุราชการก่อนนะครับ ก็จะมีผู้เกษียณอายุราชการสังกัดคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์สองท่านนะครับ ตรงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับกล่าวกล่าวกับผู้เกษียณอายุราชการครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านนะครับท่าน ได้กรุณาช่วยพัฒนามหาวิทยาลัยทำงานหนักมาผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็มากกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับหลังจากนี้ท่านก็จะได้ ใช้ชีวิตอย่างที่ท่านคาดหวังนะครับได้พักผ่อนได้ ท่องเที่ยวหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตามเวลาที่ท่านได้มีเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับบ้านหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เป็นหัวเรียวหัวต่อของไม่เฉพาะมหาลัยเรานะครับทุกมหาลัยในสถาบันการศึกษาในประเทศปัจจัยภายนอกภายในก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับตามกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับดังนั้นก็ฝากบ้านหลังนี้ไว้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านแวะเวียนมาเยี่ยมชมหรือมาร่วมกันเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำเราได้เสมอนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็ต้องขอ อนุโมทนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับแล้วก็กรมหลวงชุมพรกรมหลวงราชบุรีนะครับรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้นับถือนะครับโปรด ดลบันดาลให้ท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานของท่านแล้วก็อย่าลืมมหาลัยแห่งนี้นะครับบ้านแห่งนี้ก็ต้อนรับท่านเสมอนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับเรียนท่านอธิการบดีครับท่านรองอธิการบดีนะครับผู้ช่วยอธิการบดีนะครับแล้วก็ท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับ วันข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ผู้เกษียณอายุราชการนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นพิธีการ มอบเข็มเชิดชูเกียรตินะครับในส่วนของครุฑทองคำนะครับและเกียรติบัตรนะครับกับในข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้รับมาจากกระทรวงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของการมอบ โล่ที่ระลึกในส่วนของ ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี หกสาม นะครับก็คือที่มาก็คือ ด้วยวันที่หนึ่งเมษายนของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันข้าราชการพลเรือนนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ยกย่องเชิดชูเกียรติและก็เผยแพร่เกียรติคุณของข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับก็จะมีจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับมีข้าราชการที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขุมารหวังวานิชพัฒน์นะครับผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตอัญเชิญพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่สิบนะครับที่ให้ไว้ในเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
งานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นปกติ ตามสถานการณ์และกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าราชการทุกคนจึงต้องทำความเข้าใจ งานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัด และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องเหมาะสม โดยยึดมั่นแน่วแน่อยู่ในเป้าหมายของการปฏิบัติราชการ คือประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับสำหรับผู้เกษียณอายุราชการนะครับประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งสังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมีทั้งหมดห้าท่านนะครับ ท่านที่หนึ่งก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จิรประเสริฐวงศ์นะครับท่านได้รับ โล่ไปในช่วงช่วงเช้าแล้วนะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิหารดีปัญญานะครับวันนี้ท่านไม่สะดวกนะครับ ลำดับที่สามนะครับอาจารย์นพกิจดำน้อยนะครับวันนี้ท่านสะดวกเข้ามารับโล่กับมหาวิทยาลัยนะครับท่านที่สี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิจจารักษ์อำนวยพรนะครับท่านไม่สะดวกนะครับแล้วก็ท่านที่ห้าคุณมณีวรรณสายสุโชคนะครับท่านไม่ไม่สะดวกนะครับตามที่ฝ่ายเลขาได้ประสานนะครับทั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับกล่าวเรื่องในการมอบเข็มและก็มอบโล่ให้แก่ผู้ที่ข้าราชเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นและก็ผู้เกษียณอายุราชการขอเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่าน ผู้บริหารนะครับท่านอาจารย์และก็ผู้เกษียณอายุราชการรวมถึงผู้ที่ได้รับรางวัลครุฑทองคำดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่เป็นงานเกษียณอายุราชการนะครับซึ่ง ก็เป็นความคาดหวังของข้าราชการแต่ละท่านนะครับที่จะได้ปรับตัวใช้ชีวิตได้ตามที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วนะครับหลังจากทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็ ผูกพันกับบ้านหลังนี้แล้วก็คงเป็นห่วงบ้านหลังนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ในวงการศึกษามันก็มีปัจจัยที่ทำให้เราต้องปรับตัวอย่างเยอะนะครับซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยเรานะครับก็ทั้ง สถาบันการศึกษาในทุกๆอุตสาหกรรมนะครับแม้ว่ากระแสการที่จะออกไปเป็นมหาในกำกับกำลังจะเริ่มขึ้นแต่เราก็ยังคงรับงบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พูดถึงการเป็นข้าราชการที่ดูแลประชาชนก็คงยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าทุกท่านแม้ว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วก็คงผูกพันกับบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านให้กลับมาช่วยเหลือให้กลับมาให้กำลังใจให้คำแนะนำเสมอนะครับท้ายที่สุดนะครับก็ต้อง สำหรับผู้เกษียณอายุราชการและผู้ที่ได้รับรางวัลครุฑทองคำในปีนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่โปรดอำนวยพรให้ทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นกำลังใจเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้จากนอกจากบุตรหลานของท่านแล้วก็ของมหาลัยและบ้านแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอกลับมาด้วยนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับมอบ เข็มเชิดชูเกียรตินะครับครุฑทองคำและก็เกียรติบัตรนะครับให้กับผศ.สุประมาณหวังวณิชพันธ์นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในการมอบโล่นะครับ ที่ระลึกเกษียณอายุราชการให้กับอาจารย์นพกิจดำน้อยครับ